สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่ อ่า มากินข้าวน้ำมันครับผม เมื่อนี้อยู่
อยู่จานน้อย
ทุ่งนาครกอีโดยนะครับผม
จานน้อย
จะนอนอยู่นั่นน่ะ
อาหารเมื่อนี้มีลาบหมู
นี่ จานน้อย
ปิ้งตีนไก่
ทอด
<laughs> โอ้ทอดตีนไก่
ทอดตีนไก่
แล้วก็มี ปั้นข้าวกี้น้ำ หนาคนอาจจะมืดกว่าแบกเก่า แต่เอาบรรยากาศเนาะ หลังจากลูกหลานไป โรงเรียน ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเขาก็มาเฮ็ดกับข้าวกิน ไปเตยไปนอนเล่นอยู่เปพุ่นนะครับ
<laughs> บ่เล่นเกม
กินแล้ว
เอามา
สด
โอ้โน
สดลาบ
อืม
อืมลาบหมู ถ้าหมูที่เหลือจากอัน เขามาเฮ็ดเนื้อย่างมื้อคืนเนี่ย
อุ้ย
หายใจอิ่ม อากาศสูดอากาศบริสุทธิ์ท้องนา
ไม่ได้กระดูก
มาจากไหน
ไม่รู้
<laughs> เอาข้าวมันกิน
อืม หิวตลอดเวลาเลย
อืม
มันกินข้าวดี
ข้าวเปล่ามันก็กิน
ฮะ หิวหิวตลอดเวลา
เย็นอยู่ไอ้อยู่มันอยู่มันเย็นตลอด
อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเก้าองศาตอนเนี้ย กินข้าวแล้วว่าสิเดินทางไปทางขอนแก่นนะครับ ไปธุระทางขอนแก่นก็ติดต่อ ผู้ที่สิไปหายังบ่ได้ โทรศัพท์เพิ่น ห่างดิ เมื่อนั้นมาใส่เสียงโทรศัพท์สองเครื่องห่างเบิดทั้งสองเครื่อง
ต่อบ่ได้ก็บ่ได้ไป
อืม
เป็นปรากฏการณ์พิเศษแล้วว่ะ มานำทาง
จากดีๆนี่บ่
มานำทางยังโทรคุยกันวิดีโอคอลกันได้อยู่ หลังจากมาฮอดบ้านบ่อน้ำปั๊บไปถึงสองหน่วยเลย หน้าจอดำเบิด ทอด ตีนไก่ ตีนจอก
เนื้อส่วนนี้มันแซ่บครับ มันสิมีติด
แม่น
ติดมันน่ะ
เอา
นาฬิกาปลุก
ตั้งนาฬิกาบ่
สิบห้านาฬิกา ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าอีหยัง
นาฬิกาปลุกหรือเปล่า
ถ้าเป็นปกตินะครับถ้าอยู่ช่วงที่ เอา มีคนโทรมาแล้วบัดนี้ ครับพอดี พอดีคุยโทรศัพท์จบกะกินข้าวอิ่มไปเรียบร้อยนะครับผม
แล้ว
อาหาร อิ่มไปเรียบร้อย <coughs> โอ้บรรยากาศดีครับนะครับอยู่ตรงหน้าโคกอีโดยนะครับผม เสร็จจากนี้ผมก็จะเดินทางไปขอนแก่นนะครับจะเดินทางไปขอนแก่นไป อ่ามีมีนัดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับไปธุระนะครับ ไปเยี่ยมห้องบันทึกเสียงเก่าผม ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะอยู่หันหรือบ่นะครับ เพราะว่า บ่ทันได้โทรคุยหานะครับก็จะ ติดต่อไปอีกหลังจาก วางโทรศัพท์นี่นะครับหลังจากถ่ายคลิปแล้ว ก็คือเป็น ห้องอัดที่ผมไปอยู่นะครับไปอยู่ก่อนที่จะมาตั้งห้องอัดของเจ้าของนั่นล่ะก็พอดีเพิ่นเพิ่นก็บ่สบายก็ถือโอกาสว่าได้ไป ไปเยี่ยมเพิ่นนำ นะครับก็โดนแล้วบ่ได้ไปขอนแก่นนะครับนานมากๆนะครับ เพราะเพื่อนว่ามึงที่อยากไปเยี่ยมไปหานี่ก็มีหลายอยู่ ห้องบันทึกเสียงที่ผมไปอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็ แต่ก่อนเป็นสำนักงานหมอลำสยามธุรกิจบันเทิง ก็บ่รู้ว่าอันใดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเจ็ดนะครับผมผมออกจากหัน ก็ไปอยู่หันได้เจ็ดปีนะครับผมไปอยู่ทำงานอยู่หันได้เจ็ดปีก็ได้ อ่าวีซ่าน่ากินนะครับได้วิดีโอที่โอได้การถ่ายภาพตัดต่ออีหยังต่างๆการจัดรายการวิทยุวิทยุอีหยังต่างๆรายการเฮ็ดรายการทีวี อยู่จุดนั้นนะครับผมก็เข้าในคุกคีในวงการ อ่า ทีวีก็คือช่องซีขอนแก่นนะครับคือผมก็เข้าออกส่งเทปส่งหยังตลอดตั้งแต่สมัยเป็นอนาล็อกเนาะ แล้วก็อยู่ที่บ้านโนนทันห้องบันทึกเสียง เค เอ็ม Studio นะครับ ห้องนั้นก็ที่ผมไปเฮ็ดมีชื่อเสียงก็มีอ่าเพลง อ่าคิดฮอดสุบัติย่างของอ่าปฐมบันเทิงศิลป์ของตั้มต้องรัก เงินสิเบิดแล้ว มื้อหน้าสิโทรมาไหมผมไปเฮ็ดอยู่ห้องนั้นนะครับแล้วก็ มีเพลงที่พ่อคนรู้จักอีกก็คือเพลงมโนราทอดไข่นะครับ เพลงมโนราทอดไข่ใหม่ของนายอาสยาม เกิดจากห้องนั้นนะครับผม ก็จะไปเยี่ยมผมอาจารย์แล้วก็บ่สำบายเบาหวานคือกันนี่ละนะครับ ก็ถึงคันฟอกไตกันไปถึกจังหวัดที่เพิ่นฟอกไตก็คงจะบ่ได้เจอกันนะครับ แล้วก็จะไปแวะแวะเบิ่งเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้กินข้าว เอากันอยู่ที่ทุ่งนาของอ่าตามภาษามะเดี่ยวเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พร้อมด้วยทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ
ครับ